สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมพอนี่เช่นเคย ผมบ่าวตั้มเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง เห็นบ่ ยำขนมจีนพี่น้อง ชิมดูไหม ยำขนมจีนเหรอ มันปลาหมึกกับกุ้งพี่น้อง อยากกินเผ็ดๆ พี่น้อง มาประจำกัน ซื้อมาจากตลาด
ฮัลโหล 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 ไปนี่ นี่ นี่
หนวดปลาหมึกพี่น้อง ยำขนมจีน ขนมจีนทรงเครื่อง แซ่บ
แซ่บ
นะ สวัสดีครับก่อนเร็ว พูดดี สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดี มาพี่น้องมา ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ครับ ปลาแดกนัวๆ เลยพี่น้อง ข้าวปุ้นทรงเครื่อง น้ำยำแบบเผ็ดๆ เลย สะใจครับ มือหยุมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ด อ๋อ ยามแลงพี่น้องอยู่ห้อง แล้วมันจะวิ่นนั่นแหละ วันหยุดวันอาทิตย์ก็พักผ่อนนะ ไปกินน้ำเผ็ดๆ ตรงช่วงว่าซั่น เห็นอันนี้แหละอยู่ตลาดพอดีเลย โอ้ย เผ็ดแต่ว่า โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำยำโคตรเผ็ดเลย เผ็ดแฮง บ่ไหวแล้ว เผ็ดจนออกหูพี่น้อง